มี haben อี พี หนึ่ง ฉันมี Ich habe เธอมี Du hast เขามี Er hat พวกเรามี Wir haben พวกเธอมี Ihr habt พวกคุณมี Sie haben มี haben อี พี สอง ฉันมีรถหนึ่งคัน Ich habe ein Auto เธอโชคดี Du hast Glück เขามีแมว Er hat eine Katze พวกเราหิว Wir haben Hunger พวกเธอไม่มีจักรยาน Ihr habt kein Fahrrad คุณไม่มีเวลา Sie haben keine Zeit เป็นอยู่คือ sein อี พี หนึ่ง ฉันเป็น Ich bin เธอเป็น Du bist เขาเป็น Er ist พวกเราเป็น Wir sind พวกเธอเป็น Ihr seid พวกคุณเป็น Sie haben เป็นอยู่คือ sein อี พี สอง ฉันเป็นนักเรียนหญิง Ich bin Schülerin เธอมีอายุ สิบเจ็ด ปี Du bist siebzehn Jahre alt เขายังหนุ่ม Er ist jung พวกเราโสด Wir sind ledig พวกเธอร่าเริง Ihr seid fröhlich คุณเป็นคนดี Sie sind nett กริยาผันไม่ปกติ อี พี หนึ่ง เห็น Sehen ฉันเห็น Ich sehe เธอเห็น Du siehst เขาเห็น Er sieht พวกเราเห็น Wir sehen พวกเธอเห็น Ihr seht พวกคุณเห็น Sie sehen กริยาผันไม่ปกติ อี พี สอง อ่าน lesen ฉันอ่าน Ich lese เธออ่าน Du liest เขาอ่าน Er liest พวกเราอ่าน Wir lesen พวกเธออ่าน Ihr lest พวกคุณอ่าน Sie lesen กริยาผันไม่ปกติ อี พี สาม พูด sprechen ฉันพูด Ich spreche เธอพูด Du sprichst เขาพูด Er spricht พวกเราพูด Wir sprechen พวกเธอพูด Ihr sprecht พวกคุณพูด Sie sprechen กริยาผันไม่ปกติ อี พี สี่ ขับ fahren ฉันขับ Ich fahre เธอขับ Du fährst เขาขับ Er fährt พวกเราขับ Wir fahren พวกเธอขับ Ihr fahrt พวกคุณขับ Sie fahren กริยาผันไม่ปกติ อี พี ห้า กิน essen ฉันกิน Ich esse เธอกิน Du isst เขากิน Er isst พวกเรากิน Wir essen พวกเธอกิน Ihr esst พวกคุณกิน Sie essen กริยาผันไม่ปกติ อี พี หก เอา nehmen ฉันเอา Ich nehme เธอเอา Du nimmst เขาเอา Er nimmt พวกเราเอา Wir nehmen พวกเธอเอา Ihr nehmt พวกคุณเอา Sie nehmen กริยาผันไม่ปกติ อี พี เจ็ด นอน schlafen ฉันนอน Ich schlafe เธอนอน Du schläfst เขานอน Er schläft พวกเรานอน Wir schlafen พวกเธอนอน Ihr schlaft พวกคุณนอน Sie schlafen กริยาผันไม่ปกติ อี พี แปด ถูกใจ gefallen ฉันถูกใจ Ich gefalle เธอถูกใจ Du gefällst เขาถูกใจ Er gefällt พวกเราถูกใจ Wir gefallen พวกเธอถูกใจ Ihr gefallt พวกคุณถูกใจ Sie gefallen กริยาผันไม่ปกติ อี พี เก้า วิ่ง laufen ฉันวิ่ง Ich laufe เธอวิ่ง Du läufst เขาวิ่ง Er läuft พวกเราวิ่ง Wir laufen พวกเธอวิ่ง Ihr lauft พวกคุณวิ่ง Sie laufen กริยาผันไม่ปกติ อี พี สิบ ให้ geben ฉันให้ Ich gebe เธอให้ Du gibst เขาให้ Er gibt พวกเราให้ Wir geben พวกเธอให้ Ihr gebt พวกคุณให้ Sie geben กริยาผันไม่ปกติ อี พี สิบเอ็ด ลืม vergessen ฉันลืม Ich vergesse เธอลืม Du vergisst เขาลืม Er vergisst พวกเราลืม Wir vergessen พวกเธอลืม Ihr vergesst พวกคุณลืม Sie vergessen กริยาผันไม่ปกติ อี พี สิบสอง นัดพบ Treffen ฉันนัดพบ Ich treffe เธอนัดพบ Du triffst เขานัดพบ Er trifft พวกเรานัดพบ Wir treffen พวกเธอนัดพบ Ihr trefft พวกคุณนัดพบ Sie treffen กริยาผันไม่ปกติ อี พี สิบสาม จะ werden ฉันจะ Ich werde เธอจะ Du wirst เขาจะ Er wird พวกเราจะ Wir werden พวกเธอจะ Ihr werdet พวกคุณจะ Sie werden กริยาผันไม่ปกติ อี พี สิบสี่ ใส่ tragen ฉันใส่ Ich trage เธอใส่ Du trägst เขาใส่ Er trägt พวกเราใส่ Wir tragen พวกเธอใส่ Ihr tragt พวกคุณใส่ Sie tragen.